เอาละครับวันนี้คือเกม Rainbow Six กันอีกแล้วนะฮะหลังจากที่นี้มันลงเรียบร้อยเป็นที่เสร็จสิ้นนะฮะ ก็ช่วงนี้ไม่มีอะไรมากครับอืมคือไป เดินบางแคมาไปสวนน้ำมานะฮะ ก็ไม่มีเวลาไป cast เลยนะฮะ ก็ พวกคุณคงให้อภัยผมอะไรอย่างเงี้ย ก็มันไม่ว่างจริงนะครับก็ขอโทษบ้างโดนหนึ่งบวกหนึ่งร้อยยี่สิบ ไหนนะโอ้ยิงมายิงมายิงมา หากว่าผมเล่น Garena แมนเล่นนะฮะ เคยเจอคนเทพไหมเคยฮะเคยเจอคนโปรไหมเคยฮะเคยเจอคน เรียกว่า เคยเจอคน บัก เราก็ยิงเราทุกที่โดยที่ไม่ตายบ้างไหมเคย นะเคยประจำนะฮะ เออได้อย่างงี้ร้อยหกสิบ แย่แล้วโอเคมาโอ้โอ้ยิงใครยิงใครยิงโอ้โหมีโล่แล้ว มีโล่ด้วยมีโล่ด้วยป่าแม่ง กดตู้นะฮะ ไงไง มีโล่ก็ฆ่าได้มีโล่ก็ฆ่าได้เว้ยมีโล่ก็ฆ่าได้ โอเค ปุ๊บปุ๊บไปไป วิววิววิวปะอยู่ไหนมีเบ้ามีเบ้าอืมอืม อืมอืม ดีฮะ ไหนมาดิ โอ้เย่แล้วที่หนึ่งชนะไปแล้วนะฮะ ปังมาดิมาดิปังปัง โอ้มามาบ้าบ้า ปังเอามาเอาปัง เอาดิเอาดิมาดิมาดิ มาดิฮะมาดิ ไหนอยู่ไหน เอาบ้าล่ะ อยู่ไหนมาดิเออ โดนซะมั่ง หัดคิดว่ามันนี่ป้างโดนไส้เด็กเร็ว นี่ฮะ มา ป้างให้ชอตู้ นี่นี่เว้ยบดีบดีเดี๋ยวปาระเบิดแม่งเลยป้างไม่ต้องปาแล้วให้ชอดไปเลย ไหนไหนมีโล่เหรอมีโล่เหรอเฮ้ยมันคนดีอะโว้ย ใช่ปะวะ ใช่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  เฮ้ยเออไม่ใช่ไม่ใช่ว่ะเออ มันแต่แปลกนะทำไมมันไม่ยิง ไหนมาดิมาดิมาดิ มาเปล่าอีกบ่ล่ะ ปื้อปื้อพกก็ได้เว้ย ยิงแม่งเลยเอาแล้วเอาแล้ว เออโอเคด้วย มามาไหนไหนไหน โอเคป้าแกฮะ ไง เอามา แล้ว ยิงมันยิงยิงยิง เอาล่ะ ยิงนะเว้ย มาดิไหนใครพังใครพังอืม ดีไฮจบเว้ย มาเดมาเดเออ ไปไหนปัง เอาอีกปะล่ะมาอีกดิปาแม่ง เออช่วยจับหน่อยนะลูก ให้เขากดซับพ่อด้วย
คงสู้เขาไม่ไหว
เออนะ
สุดท้าย
ป้างนี่นี่โดนนะ โดนนะโดนป้างอีกบ้างเอาอีกบ้างเอาอีกบ้างเออเอาอีกบ้าล่ะ เย้ก็สำหรับวันนี้ขอลา เอออย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ
ก็ไม่ได้ใจเสียดาย ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แล้วเหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ หันมาเจอเจอหันมาจ้องมอง